สวัสดีครับอยู่ผมนะครับจางเก็บวันนี้ก็มี Isuzu D-Max นะครับ V-Cross นะครับมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอ่าเป็น layr นะครับยอดขายอันดับหนึ่งของร้านอยู่แล้ว สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับตัวนี้พร้อมกรองเครื่องนะครับอ่าอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะอ่าลูกค้าก็มีแจ้งเปลี่ยนเพิ่มเป็นกรองโซล่านะครับอ่าตอนนี้กำลังทำการถ่ายนะครับอ่าและให้ช่างขันนะครับผมเป็นมือกล้องเฉยๆวันนี้อ่าตอนนี้กำลังทำการถ่ายนะครับโดยช่างเลิมโอ้น้ำมันเครื่อง สามหมื่น กิโลนะครับอันนี้คือน้ำมันเครื่อง สามหมื่น กิโลดำปีตั้งแต่เอารถมาลูกค้าไม่เคยเปลี่ยนนะครับ อ่าช่างช่างโป้งกำลังทำการถอดกรองน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยแต่รุ่นนี้ก็อยู่ตรงข้างหน้านะครับแบบนี้ขันยากนิดนึงนะครับต้องถอดฝาไอ้ตัวบังมันนะครับครับนี่ต้องถอดถาดนะครับอ่าเดี๋ยวรอชมครับผมอ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับกรองน้ำมันเครื่องเก่านะครับเราก็จะใส่กรองน้ำมันเครื่องใหม่กรองน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปนะครับ อ่าช่างโป้งกำลังเคาะออก นี่คือกรองน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ช่างโป้งทำการใส่ครับผม อ่าปิดเสร็จแล้วก็จะทำการ mark นะครับใช้ปากกา mark
แล้วมึงเอาไฟฉายส่อง
อ่าใช้ปากกา mark อ่าจะทำการเอารถลงแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องใส่นะครับสำหรับคันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับเป็นไฟเลี้ยวนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ shift นะครับอ่าเป็นไฟกระพริบ step นะครับอ่าเป็นไฟเลี้ยว step หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ shift อ่าสำหรับกรองโซล่านะครับก็ไม่ถือว่าดำนะครับแต่ลูกค้าอยากเปลี่ยนนะครับอ่าแล้วก็ตามต้องตามใจลูกค้านะครับนี่กันใหม่นะครับ อ่า อ่าก็จะทำการเติมใส่นะครับหลังจากที่เอารถลงมาไอ layr ครับ layr สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะมีเพิ่มเติมเป็นไฟถอยนะครับสามสิบสอง shift นะครับมีมอเตอร์พัดลมในตัวนะครับมาพัดลมพัดลมระบายอากาศนะครับสว่างแน่นอนนะครับตัวนี้ตอนนี้ก็ทำการใส่แล้วครับมีไฟเลี้ยวกระพริบนะครับแล้วก็จะมีไฟถอยสามสิบสอง shift ไฟเลี้ยวหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ shift นะครับอ่าตะโป้งเปิดไฟพามาครับเพื่อนกันนะอ่าเดี๋ยวมาดูความสว่างครับอ่าสว่างสุดๆอืมมองไม่เห็นได้ไม่รู้ไปนะครับอ่าเดี๋ยวเราดูไฟถอยครับอ่าไฟถอยเบิ้ง อ่าไฟถอยสำหรับตัวนี้นะครับนี่ความสว่างอย่างกับไฟหน้าในที่มืดไม่ต้องกลัวครับถอยหลังนี่สว่างอ่าผมปิดไฟดู อืม ความสว่างยืนหนึ่ง อ่าสว่างแน่นอน หลังจากที่เติมมันเครื่องเสร็จนะครับแล้วก็จะมาทำการตั้งรอบรอบเตือนวันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับอ่า
ครับเตือนทุกหมื่นโล อันนี้นะครับ จะกด control ใส่ control นี่นะครับซ้ายขวา กด control ขวาแช่ไว้แล้วก็ on ปล่อยแล้วก็กดอีกสามเทื่อนะครับขึ้นมาหน้านี้ก็จะกด control ซ้ายครับ กดค้างปึ๊บอ่าขึ้นมาตั้งระยะตั้งค่าระยะเวลาอ่าหกเดือนก็คือร้อยแปดสิบมื้อ แล้วกดตกลงไปนะครับ ระยะหมื่นโลตกลงไปอีกตกลงไปโอเคนะครับเดี๋ยวเรียบร้อย แล้วมา on ใหม่ on เมืองใหม่
อ่าอันนี้ลูกค้าหมดนะครับเลยขึ้นแบบนี้
อืมบอกขึ้นแล้วนะครับ นี่คือ reset การตั้งค่าใหม่แล้วเรียบร้อย
อ่าหลังจากที่สตาร์ททิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับก็จะมาชักการวัดเช็คน้ำมันเครื่องคันนี้ใส่ไปประมาณเจ็ดลิตรกว่านะครับเกือบ เจ็ดจุดแปด อ่ะอ่าลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับนี่นะครับนี่ก็สีร้ายแน่ครับรุ่นนี้อ่าพอดีเลยนะครับพอดีจุดนี้เลยอ่าใส่มันมันอาจจะใช้นะครับเพราะว่ารถลูกค้าเพิ่ง สามหมื่นกิโลนะครับอ่ ลูกค้าซื้อเพิ่มใส่ป๋องลิตรนะครับป๋องหนึ่งครับก็คือทางร้านมีแยกขายนะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง layr นะครับลูกค้าอยากเพิ่มน้ำมันเครื่องให้มันพอดีตามขีดอยากได้ตามขีดเป๊ะๆเองสิเขาก็มีแยกขายนะครับป๋องละลิตรอ่าโอเคครับเดี๋ยวเช็คงานแล้วส่งงานลูกค้าครับอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวส่งงานลูกค้าอ่าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับบริเวณว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยที่เขามาที่ร้านได้เลยครับตาม จี พี เอส มาเลยก็ได้ครับมันขึ้นอยู่ใน จี พี เอส นะครับอยู่ข้างตลาดเจริญศรีนั่นแหละครับก็บ่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับพวกคาซิ่งเทอร์โบซิ่งนะครับสามารถทักเข้ามาได้ครับขอบคุณครับ